สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังอยู่ในช่องของบ่าว Humnoi ครับ ช่อง Humnoi อินดี้ครับผม ตอนนี้ครับมะเขือเทศบ่าว Humnoi ปลูกใหม่ครับ ปลูกเพิ่งเสร็จครับพี่น้องครับ ดูครับ เพิ่งปลูกเสร็จไม่ไหมล่ะกะให้น้ำครับ เข้านี่ครับจากที่แล้วนี่ครับปลูกเครือก้อนนี่ครับตายเบิดครับพี่น้องมะเขือเทศบ่รู้ว่าเป็นสาเหตุหยังครับ จากสาเหตุที่ว่าเบี้ยน้อยก็บ่รู้ครับ หรือว่าดินเข้มอันนี้ก็บ่แน่ใจครับวันนี้ก็สิลองใหม่ครับ เอาเบี้ยที่แบบว่าสูงกว่าเก่าครับยาวกว่าเก่ามาปลูกครับวันนี้ครับ คือเก่าแล้วครับ เป็นเบี้ยที่ต่อยอดมากครับบ่ฮู้ว่าผลสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องที่พาไปเบิ่งก็คือสุปีแหล้วครับ พี่น้องเบี้ยที่ต้นกล้าที่สวนบ่าว Humnoi เลือกใส่ครับ ที่เฒ่าแก่เพิ่นเลือกมาครับก็สิเป็นต้นกล้าที่เขาเรียกว่าเสียบยอดครับ เห็นห้อยบ่ครับ เป็นการเสียบยอดมาเพื่อบ่ให้ครับ เขาทนโรคนะครับ พี่น้องเฮ็ดให้มะเขือเทศเขาทนโรคครับ แล้วก็ใหญ่เร็วครับ เพราะว่าต้นข้างล่างนี่ก็สิเป็นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่ครับ รากแข็งแรงครับ สั่งมาจากโรงเพาะครับ ทางนี้เขาสิมีโรงเพาะโดยตรงครับ เพาะทุกอย่างครับ เพาะแล้วก็เสียบยอด เปลี่ยนยอดมากสิล่ะครับ พี่น้อง ได้กาต้นยาวครับพี่น้อย ต้นน้อย ต้นใหญ่ครับพี่น้อง ต้นสูงนะครับ สูงกว่าคืบ มางวดก่อนซ้ำนี่นี่ครับพี่น้อง แบบว่าห้อยเสื่อมกับท่านได้ติดดีครับ ก็เลยตายเบิดเบิดสวนเลยครับ มางวดนี้ครับก็ได้ดีกว่าเก่าอยู่ครับ อันนี้ปลูกข้างในแล้วครับ เที่ยงก่อนก็เลยไปกินข้าวครับ เป็นยาวแล้วครับ สังเกตครับเงาใหญ่ๆนี่ครับ ข้างล่างครับเขาสิใหญ่กว่าข้างบนครับ มันเป็นคนละพันธุ์ครับพี่น้องอันนี้พันธุ์ใหญ่ที่แบบว่า ต้านโรคครับ ทนกับโรคเหี่ยวโรคเหี่ยวเขียวเฮานี่ครับได้ครับ